ฮักสาวหมอลำครับ ฮักพี่ฮักหมอลำงามคำมาฟังลำด้วยกัน ฮักพี่ฮักหมอลำเชิญแม่งามคำมาฟังลำด้วยกันเชิญแม่งามคำมาฟังลำด้วยกัน ตัวพี่ก็เป็นนักร้อง นวลน้องก็เป็นหมอลำ อยากให้พี่ต้องชอบช้ำเป็นแฟนหมอลำก็คงสุขสันต์เป็นแฟนหมอลำก็คงสุขสันต์ ตัวพี่บ่แม่นคนรวย คนสวยมารักกันจีบกัน พี่บ่แม่นลูกนะให้พัน นวลน้องบ่แม่นลูกหม่อมฉันเฮามาฮักกันเป็นแฟนหมอลำเฮามาฮักกันเป็นแฟนหมอลำจนจบผู้จนที่เจอจนเจอผู้คนตนตนขอเชิญมาลำจนจบผู้จนที่เจอจนเจอผู้คนตนตนขอเชิญมาลำเชิญเธอเชิญแม่งามคำ เชิญเธอละโอแม่งามคำเป็นแฟนหมอลำก็คงสะเบยอุราเป็นแฟนหมอลำก็คงสะเบยอุรา หักพี่หักหมอลำ งามคำเป็นหมอลำบักหันตา พี่ก็หักหมอลำนวลน้องก็เป็นหมอลำเชิญเธอเชิญแม่งามคำเชิญเธอละโอแม่งามคำพี่หักหมอลำจึงห้องเพลงมาพี่หักหมอลำจึงห้องเพลงมา ชวะเอ้าลุย หักพี่หักหมอลำ งามคำเป็นหมอลำก็ขันตั้ง พี่ก็หักหมอลำนวลน้องก็เป็นหมอลำ เชิญเธอเชิญแม่งามคำเชิญเธอละโอแม่งามคำพี่หักหมอลำจึงห้องเพลงมาพี่หักหมอลำจึงห้องเพลงมา โอ้
ก้มยาก
ครับขอบคุณครับ
แต่ชีวิตก็ใช่ว่าสิมีเพียงด้านเดียวเสมอ มีทั้งขึ้น มันก็ต้องมีลงเป็นเรื่องของปุถุชน หลังจากประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ทำวงดนตรี แต่อยู่บ่ดนจำเป็นต้องเลิกรากันไป หูซึกท้อแท้แต่บ่เคยทอดถิ่มการแต่งเพลง ตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าภายในสิบปีนี้บ่ดังบ่ประสบความสำเร็จ จังสิหยุดทำ
แล้วมีช่วงเวลาที่เรามีปัญหา มีความทุกข์หรือท้อแท้บ้างไหมครับ อุปสรรคในชีวิตเนี่ยครับ
เออ สิท้อแท้แน่ก็ช่วง ช่วงวงมัน อ่าพักหลังๆมานี่ครับช่วงเฮ็ดวงดาวบ้านดอนเนี่ยล่ะ พักหลังมาก็รู้สึกว่ามัน คนเบิ่ง บ่ค่อยคือเก่านะครับบ่ อ่าแต่ช่วงเซาดัง ช่วงเซาดังช่วงเพลงบ่ค่อยได้ออก กะไปก็ เก็บเงินเก็บทองก็บ่ค่อยได้ปานใดงานก็น้อยลงนะครับ กะ กะท้ออยู่บางเทื่อกะท้ออยู่
ครับ
เออ
แล้วฟันฝ่าอุปสรรคมายังไงครับ
แต่ว่าก็
ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหามายังไงครับ
อืม ก็ฟันฝ่ามาเรื่อยๆครับ <laughs> ถึงมันสิมีเอ่ออุปสรรคหยัง ก็กับถึงท้อถึงมีอุปสรรคก็ก็ต่อสู้นะครับ ก็ต่อสู้มาจน จนทุกมื้อนี้แหละครับอืมคือแบบว่า มันเป็นงานที่เฮามักนะครับ คันไปเฮ็ดแนวอื่นก็รู้สึกว่ามันสิบ่ถนัดนะครับ เออ เอ่อมันเฮ็ดเขียนเพลงก็คือกัน เฮ็ดวงก็คือกันนะครับเฮ็ดวงถ้าเงินบ่ดีมันก็ท้อแม่นบ่ครับ ถ้าเก็บเงินบ่ค่อยได้มันก็ท้อค่าใช้จ่ายมันหลาย เออ แต่ว่า งานแต่ง แต่งกลอนลำแต่งเพลงเนี่ย ตอนแรก ตอน แต่งใหม่ๆตอนแรกช่วง สามปีถึงห้าปีนี่ก็ท้อคือกันครับเพราะว่า รู้สึกว่าเฮาสิเขียนอะไรขึ้นมามันก็บ่ค่อยดังนะครับ คือ ตอนนั้นยังยังยังใหม่ กับบ่ มาคิดว่า กูสิต่อสู้สิบปี ถ้าสมมุติว่าเขียนให้ไผบ่ดัง ปั้นไผบ่ดังก็สิเศร้ากลับไปอยู่บ้านนอกอ่ะ บังเอิญมันก็ ครับบังเอิญมันก็มีมีมีผู้ อ่า เสียงดี <laughs> ครับถือว่ามีผู้เสียงดีซะเนาะมีเด็กน้อยเสียงดีมามา ร้องให้เฮาเพลงที่เฮาแต่งนี่ครับมันก็เลย ก็เลยขายได้ ครับ ก็เลยขายได้ก็เลย ในด้านฝีมือการแต่งก็ รู้สึกว่า อ่าพี่น้อง อีสานเฮาก็รู้สึกว่าเพิ่นก็
ค่อนข้างที่ยอมรับอยู่นะครับ ค่อนข้างที่ยอมรับว่าเออเฮาไปไสมาไสนี่นะครับไปรับเชิญไสเพิ่นก็ว่าเพลงนี้มันพ่อดาวแต่งบ่เพลงนี้พ่อดาวแต่งบ่ก็ภูมิใจเลยครับสำนึกก็ชื่นใจเลยครับ
แล้วพ่อดาวมีมีเคล็ดลับหรือว่ามีเทคนิคในการแต่งเพลงยังไงบ้างครับ
บ่ได้มีเคล็ดลับบ่ได้มีเทคนิคอิหยังครับ เออคิดเอาคิดเอาง่ายๆครับคิดแบบว่าบ่ให้มันยากนะครับ แบบว่าเฮา เอ่อ จังเฮาไปเห็นหยังก็ก็เห็น ผักขี้เหล็กแม่นบ่ครับ
ครับ
เออ เฮาก็โอ้กูสิตั้งชื่อจังได๋เนาะนี่เพลงนี้เออเออตั้งชื่อขึ้นมาจังเห็น <coughs> ผมให้จินตลาพูนลาภ <coughs> รักโผสโนแย้มใช่ไหมครับ เออ มื้อนั้น มื้อนั้น ซื้อดอกสโหนมาลวก มาลวกแล้วบาดนี่ป้ามากินกับแจ่วคือแซ่บแท้ว่าซั่น กูสิบ่ได้จักเพลงบ่กับดอกสโหนนี่ <laughs> อ่าก็คิดซื้อเพลงอะ รักโผสโหนแย้ม เอ่อให้จินตลาพูนลาภครับ
ครับ ก็เอาก็คือเอาวิถีชีวิตเอาสิ่งแวดล้อม
เลยมา ส โหนแย้มเป็นหกข้างแหลม รักน้องจิงโผยังมาคิดอีกมาถามคนข้างเคียงอีกว่าเอ๊ะดอกสโหนมันบานยามได้ <laughs> มันแม่นบ่มันบานยามเดือนหกเลยว่าซั่น เออมามันบ่มีหน่อยก็มีหลายนะเดือนหกนี่มันต้องบานเลยแล้ว เออ อย่างเรื่องเก่าๆเป็นรักสลายดอกฝ้ายบาน อย่างนี้นะครับ เป็นเรื่องมาจาก ทางเมืองลาว นะครับเรื่องมาจากทางเมืองลาวสมัยนั้น สมัยนั้นเป็นนักร้องใหม่ๆข้ามไปเล่นทั้งบ้านหอม ทั้งฝั่งลาว บ้านนี้ตอนนั้นเมื่อนั้นหนาวหนาว ถอดเสื้อหนาวให้ผู้สาวใส่ อืมก็เลยเอาเรื่องเก่าๆมาใส่กับรักสลายดอกไฟบานเมืองเลยนะ
อ๋อ
หนาวหนาวสอดเสื้อหนาวให้กัน <laughs> ที่จริงมันเป็นเรื่องเก่าครับ อืม เรา เล่นไม่ไม่ซุมื้อนี่มันสิบ่มีแล้วรถไต่ถัง
ครับ
ครับแล้วก็เมียงูเมียเงย <laughs> ครับแต่ก่อนมันมีนะครับ ที่มา ที่มาก็เห็นคน เลี้ยงเป็ดอยู่แถวลำชี
ครับ
ครับแถวแถวลำชียโสธรนี่เด้อแถวลำชีนี่มีคนเลี้ยงเป็ดหลายสมัยนั้น ก็เลยว่าลงไป ขี่ ขี่สามล้อลงไปเที่ยวหิมซี่ เป็ดหลาย คนเลี้ยงเป็ดเลี้ยง ไก่เออบ้าก็ไปเขียน จีบสาวเลี้ยงเป็ด
ครับ
เออ อ่า หนุ่มยาวสาวสั้นก็ก็ก็เป็นชื่อชุดนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วว่าสิเอาจีบสาวเลี้ยงเป็ดนี่เป็นชื่อชุดนะครับ แต่เอาเอิ้นกันเลยมาเอาหนุ่มยาวสาวสั้น มันเป็น สองแง่สองงาม
ครับ
<laughs> ก็เลยเอาเพลงนี้ขึ้นนะครับ ก็แต่งอยู่พุ่นแล้วครับอันนี้บ่ได้แต่งอยู่แถวบ้านเฮา
ครับ
เมื่อนั้นไปพักโรงแรมเฉลิมกรุงครับ เฉลิมกรุงในกรุงเทพ ไปพักอยู่หันห้ามื้อ
ครับ
ก็เขียนได้ชุดหนึ่งอ่ะก็ชุดนุ่มยาวสาวสั่นนะครับ อืม <coughs> ก็ได้รับแรงใจจากพี่จากน้องดี
ครับ
ครับเพลงซุ่มชุดนี้ก็ได้ครับ
เอ่อ พ่อดาวได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์ด้วยหรือเปล่าครับ
เออครับมีอยู่ประมาณ สองสามเรื่องครับ
ครับเล่นหนังเรื่องอะไรมั้ง
เอ่อเล่นหนังแต่เก่าๆก็มีเรื่อง ลูกแม่มูลมนต์รักแม่น้ำมูลนะครับ ต่อมา ก็มี วางบ่กี่ปีมานี่ก็มีในห้อยตะมิน
ครับอันนั้นละคร
ครับ อ่า
ละครโทรทัศน์
ครับ ตอนนี้วง ดาวบ้านดอนวงตีดาวบ้านดอนกับบริเฮ็ด มาต่อมาก็เลย พ่อ นั่นมากับว่า เห็นเขา อ่าวงใหม่ๆขึ้นมา ก็คือจังหลายวงคือจังเห็นได้เงินได้ทองไปใส่คนเบิงดีแฟนเพลงให้การต้อนรับก็เลยมาแลนหาเด็กหน่อย ไปอัดแผ่นนะครับคือก็ได้ฮันนี่ศรีอีสาน นะครับฮันนี่ศรีอีสานชุดน้ำตาหล่นบนที่นอน วันพี่มีหลักเดียวนะครับอันนี้ก็ได้สมจิตบ่อทอง อืมนะครับ อ่าวันที่ก็มากอ่ะ นี่ก็มาเฮ็ดวงหมอลำอยู่ ครับพ่อพ่อปั้นเด็กน้อยเราเด็กน้อยกะเขาก็ต่างคนต่างต่างไปแต่ว่า เออ ต่อมาเจ้าของก็เลยมาเฮ็ดหมอลำเอง
ครับ
นะครับน้อยกับปล่อยเขาทำมาหากินไป ก็เลยมาเฮ็ดหมอ คณะอีสานอินเตอร์ เฮ็ดอยู่สี่ปี <laughs> เฮ็ดอยู่สี่ปีก็รู้สึกว่ามันสิ สู้ค่าใช้จ่ายบ่ค่อยไหวนะครับ งานมันเข้าซ่าสู้ค่าใช้จ่ายบ่ค่อยไหว ก็เลยเศร้า ครับ บัดนี้ใจบ่สุดบ่ยั่งอีกละอ้าคิดอยากเฮ็ด <laughs> เอ่อคิดอยากเฮ็ด เอ่อ ก็มาเฮ็ดเอ่อ เป็นคณะ อ่าทุ่งกุลา นะครับ อืมเอาเอาไปเอามากับมา มันคือเอาใจ คนยากแต่เนาะใส่คนหลายนี่ว่าซั่น เอาใจคนยากแต่เนาะ
สิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มรอบดึกสิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มรอบดึกอย่ามัวตรองตึกไปกินข้าวต้มสองคนไปกินข้าวต้ม รอบดึกบ่น่ามน ไปกินด้วยกันสองคน อย่าใส่หัวงึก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 สิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มนำกันนึกหิวทั้งวันไปกินข้าวต้มรอบดึกแต่ร้านข้าวต้ม ที่อร่อยอยู่ซอยลึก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 สองเอาต้องไปตอนดึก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 ไปกลางวันไม่เปิดขาย หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วหิวข้าวต้ม สิเป็นลมมันหูตาลาย หิวหลายหิวหลาย หิวหลายท้องร้องเจ้าเจ้า สิชวนเธอไปตำจอกตำจอกแล้วยกแก้วดื่ม ดื่มให้ลืมลืมคนที่หลายใจ ปล่อยเขาไปหาไม่มาตั้งจึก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 สิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มนำบ่สิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มนำบ่สิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มรอบดึกเป็นแฟนผู้ใด เบิ่งใกล้ใกล้สง่ามลึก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 มันเกิดความรู้สึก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 อยากกินตอนดึกกับเธอ แล้วหิวแล้ว หิวแล้วหิวข้าวต้ม สิเป็นลมมันหูตาลาย หิวหลายหิวหลาย หิวหลายท้องร้องเจ้าเจ้า สิชวนเธอไปตำจอกตำจอกแล้วยกแก้วดื่ม ดื่มให้ลืมลืมคนที่หลายใจ ปล่อยเขาไปหาไม่มาตั้งจึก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 สิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มนำบ่สิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มนำบ่สิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มรอบดึกเป็นแฟนผู้ใด เบิ่งใกล้ใกล้สง่ามลึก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 มันเกิดความรู้สึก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 อยากกินตอนดึกกับเธอสิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มรอบดึกสิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มรอบดึกสิไปนำบ่ไปกินข้าวต้มรอบดึก
พ่อดาวคิดว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความนิยม เป็นขวัญใจของประชาชนมายาวนานครับตัวเราเองอะครับ
อืม ผมว่า เรา เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ครับ กับประชาชนเฮากะ ก็เป็นกันเองนะครับ หน้าเวที การเว้าการ เฮาก็บ่ได้บ่ได้คุยนะครับ เฮาก็บ่ได้ แนวใดที่มัน บ่สวยบ่งามแนวใดที่มันหยาบมันคายเฮาก็บ่เว้า แต่ในเรื่องดีๆกับพี่กับน้อง แล้วก็เข้าถึงประชาชน แล้วยามไปเล่นไสเนี่ยแฟนเพลงมาหา ตอนดังใหม่ๆไปเล่นไสแฟนเพลงมาหาเฮาก็ต้อนรับขับสู่ให้ดีนะครับ แบบว่าบ่ต้องไปลบไปลี้ คือแบบว่าเฮาพยายามเอาใจแฟนเพลงหลายๆ ครับ แล้วก็บ่แม่นว่าเฮาสิ อ่าร้องดังแล้ว สิแล้วโลดบ่แม่นครับเฮาต้องเอาใจแฟนเพลง ไปภาคใดก็เอาใจทุกภาคไปบ้านใดก็เอาใจทุกหม่อง ผมว่า น่าสิเป็นตรงนี้ครับ ที่ให้พี่น้อง ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเฮาให้เฮาได้อยู่ยาวนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ถามว่า เอ่ออยากให้ เว้าถึงพวก นักร้องใหม่ๆว่าซั่นบ่ครับ
ครับครับครับ ครับ
อืมอืม นักร้องเอ่อคนใหม่ๆ หรือว่านักร้องใหม่ๆหรือสิว่าบ่แม่นนักร้องก็ได้ นะครับ ภาษาอีสานของเฮานี่ เป็นภาษาที่ม่วนครับ บ่บ่บ่น่าอายนะครับ มันสิเข้าสังคม อ่าหม้องใดก็สร้างไปกรุงเทพกรุงไทยนี่ถ้าเฮาสิเว้าอีสานออกมาก็เฮาก็บ่ต้องอาย เฮาก็เว้าออกมาแบบชัดเจนบ่ต้อง บ่ต้องหมอบหมอบบ่ต้องคอยนะครับเฮาสังเกตบ่ เอ่อพวกคนจีนฝรั่งเขายังบ่อายเฮาเขาเว้าแบบฉะฉานเฮาอีสานเฮาก็ต้องฉะฉานคือกันแม่นบ่ครับเออนี่ก็คือภาษาของเฮา เนี่ยอยากให้น้องนุ่งลูกหลาน ที่เกิดมาใหญ่รุ่นนี่ อนุรักษ์ภาษาอีสานของเฮาไว้นะครับ เอ่อเวลาพ้อกัน ต่างคนต่างเป็นคนอีสานเนี่ย คันเว้า เว้าไทยใส่กันนี่ มันก็ดีอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่คักปานใด <laughs> คันคักอีหลีมันก็ต้องเว้าอีสานใส่กันนะครับเออ เออมันจังสิแม่นนะ
ดาวบ้านดอนมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เป็นครูเพลงนักร้องหมอลำหลายคน บ่ว่าสิเป็นสมจิตบ่อทอง จินตราพูนลาภ ฮันนี่ศรีอีสาน คะนองหน้ากาฬสินธุ์ เหินฟ้ามาลัยเงิน และกันลูกสาวของเพิ่น ดอกฟ้าบ้านดอน นอกจากนี้ยังเคยแสดงภาพยนตร์เรื่องมนต์รักแม่น้ำมูลนายฮ้อยทมิฬ
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจนแม่หน้ามนจึงไม่มอง เราคนจนไรเงินไรเงินไรทอง สาวเขาไม่มองเพราะเราจนกระเป๋าแดง คนรวยรวยเขาคงถือน้องด้วยเงินแสน